สบายดีปะลุงสบายดีทุกหมองทุกบอนพบพอกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง แดดโพดโพปะลุงเอ้ย เหือแตกเหือแตน ดำนาคือเก่าปะลุงเอ้ยมื้อนี้ค่ะ ดำอยู่ทั้งลุ่มพี่ปะลุง เลียนลงมาเลยเลย เบิดแห้งแต่ละคนปะลุงเอ้ย มันแดดแห้งโพด จนสิบ่มีแห้งดำเลย ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วปะลุงเอ้ย สิบโมงครึ่งเลย ผู้ดีแล้วอันนี้ผู้ดีสิบเอ็ดเลย ผู้ดีขึ้น กะเฮาก็เบิดแล้วยังอยู่พอดีแต่ไห้นี้อาสิดำอีกไห้หนึ่งก็คือสิบ่ได้ เบิดแล้ว โอกาสเมื่อวานได้ร้อยหนึ่ง กับหาหกมัดนี่แหละ ได้ หาไห้บ่เลย เรียนลงมาเมื่อเช้านี่ก็ได้ แล้วไปแล้วสี่ไห้ มีแต่ไห้ยาวๆบ่เลย นี่เรียนลงมานี่สี่ไห้ ไห้น้อยบ่นับ อันนี้ไห้ที่หาบ่เลย สังเกตให้หน้าบักยาวๆนะ มันไห้ยาวลงมาทางนี้นะบ่เลย ดำไก่กับเขา เบาเจ้ยพวก เพิ่นก็หาหกคนสองสี่หก หกคนเฮาก็หาคน ยังอยู่ลงไปนี่เลย ยังอยู่สิบไห้ ยังอยู่ประมาณสิบไห้สองมือแล้วพอลงไป พอได้มือละหาไห้ มือละหาไห้หาไห้ มื้อนี้ก็ได้หาไห้ มื้ออื่นอีกมื้อฮื้ออีกหาไห้มือละหาไห้ รีแล้วทั้งลม ทั้งเทิงก็ยังหลายเติบ ทั้งเทิงพู ทั้งกอไผ่ทั้งแก้เพื่อนไม่มี อิหยัง จักเขาเจ้าว่าอิหยัง เขาอ้ายมาดำนาใกล้ๆนี่ แล้วเขาก็มาดำวันนี้ หน้าต่อกันแหละปะเลย โอ้ย แดดอะลีอะลอ เหือแตกเหือแตนสามอาบน้ำไปเลยเหือย่อยสะสะ ให้ มันยาวไปเลย โอ้เขาบอกเจ้ยบอกกีดกระดำนายบ่ ส่วนก็ยังอีกไห้หนึ่งขาดแล้วเลย เปลี่ยนกระดำซอยกันว่าซั่น เมื่อเช้าเพิ่นก็มาดำซอยเฮาบ่เลยเพราะว่าไทยเพิ่น หมากไทยเพิ่น มีปัญหา ก็เลยมาได้มาดำซอยเฮา ไผขึ้นก่อนดำซอยกัน เฮาขึ้นก่อนเฮาก็ไปดำซอยลาวลาวขึ้นก่อนลาวก็มาดำซอยเฮา แดดแห้งก็เรียรอไปเลย กุบมีบ่เอา ปักไปหาอีแม่เลยเลย ดำนาโค้งมันก็ฮุบแล้ว ปักมาหาอ้ายแน่ สู้กับแดดมื้อนี้ แดดโพดโพ แดดแห้งอะลีอะลอ ตั้งแต่กินข้าวลงมาหาก็ได้ให้เดียวไปลงไป ขึ้นกินข้าวสวยดิ เร่งเร่งเร่งแดดแห้งแล้ว ยังอีกหลายเติบพอได้นี่ ทั้งหน้าสุดเลย ทั้งนี้ยัง โอ้ โคตรเลย วันนี้เป็นมื้อที่เมื่อยที่สุด เพราะว่ามันแดดแห้ง จนวินหัวย้อน เพราะว่าแดด ยังอีกส่วนหนึ่งไปเลย สิแล้วแล้ว โอ้ย
ยันผู้เบา
บ่รอดก็
<laughs> ยันผู้เบาเห็นขาขาวก็เลยขาดำไปก่อน
<laughs>
ยันผู้เบาเห็นขาขาวก็เลยขาดำไปก่อน
เจ้าบ่ได้เห็นขาขาวข่อยดอกอะ เพราะว่าขาข่อยดำ
โอ้ย มีขาขาวขาไม่ดำ
ก็บ่มีขาขาวให้เบิ่ง
มีราคาทำดำ
<laughs>
ขามาขาพวกต้องดำดำไปก่อน
อาบแดด
อาบแดดกูละ
ผู้บ่าวฝรั่งมัก
ว่าฝรั่งหมักได้อาบแดด
จะบ่ได้เห็นขาขาวข่อยดอกเพราะว่าขาข่อยดำ บ่ไหวแฮงจนบ่ยิ้มบ่หัว ตอนนี้สิสลบแล้ว ผู้ไปดำซอยเจออยู่ จะหน่อยก็แล้วแล้วก็
อีกให้หนึ่งแล้วแล้วสามให้พ่อยังสี่มัด
สำเร็จแล้วปะลุง
สิพ่อแต่เก้าห้าสิบมัด
<laughs> มันหายใหญ่ด้วยทางนี้
พอแล้วมันบอกพ่อ
ได้ได้สองไห้ ดำหน้าบ่แล้วไปหายใหม่เสยบ่ อืม ป้าถ้าจะมาห่างแท้หรือเหยียบลงบ่ โอ้ยทางนี้กับทางนี้ ลาวแห่งก็ได้หลายกว่าเฮาหูลงมากี่เขาแล้วลงมาได้สี่ให้หู เฮาได้สามโอ้ตอนเช้าก็สี่เลยเนาะ แปดให้ สามบ่ เจ็ดให้
โอ้ยหน่อยตัวหนึ่ง
<laughs> หรือว่าเจอเหยียบบ่ได้นี่นะคือว่า บ่เห็นหันกกเขา อันนี้นะมันห่าง
มุกคือไงว่าก็ นี่กี่ต้มมากันแล้วนี่เปลือก
โอ้ นี่นี่ทางหน้านี่ ฮะ
บ่ทางห่างนั่น นี่ มาว่าไว้ห่างกันแบบห้างลูก
<laughs> อยากแล้วไว้อยากขึ้นไว้แล้วดำห่างๆบ่กิน โอ้ย โอ้ยไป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 ดำนาสอนยันคิดนะ แล้วก็เราก็ขึ้นพร้อมกัน
กะบ่แล้วเนาะ
อ้าว
เอามาดูเอามา
เออเรายังไปเอา บ่แล้วบ่ขึ้นดอก มาวันนี้ก็สิได้ลาแหละปะลุงสิพากันไปเลยดำนาปะลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุง พ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี